ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับ ครับหลังหวยลาวออกนะครับเนาะเซียนนาดีกะ หลุดอีกตามเคยนะครับพี่น้อง FC ครับเขาตะเลขวิ่งนะครับพี่น้อง FC ครับก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้อง FC เฮานะครับเป็นรอบที่เท่าใดแล้วบุ นะครับ ผลหวยลาวออกนะครับพี่น้อง FC ออกมาเบิ่นเทิงคู่หน้านะครับคู่หลักหมื่นหลักแสนนะครับ แล้วก็คู่หลักร้อยหลักพันนะครับ ออกมา994475นะครับ994475นะครับพี่น้อง FC ตัวเลขก็หลุดไปนะครับเขาแต่เลขวิ่ง จับคู่ให้พี่น้องเฮ้านะครับโค้งสุดท้ายนะครับเซียนนาดีก็วงกลมไว้อย่างดีนะครับ75นะครับพี่น้อง FC ก็บ่คิดว่ามันจะออกมาตัวเก่าเนาะพี่น้อง FC เนาะ ครับเซียนนาดีก็ตัดออกไปสูตรที่3นะครับพี่น้อง FC เอาพี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันนะครับพี่น้อง FC ครับสุดจับคู่นะครับ โค้งสุดท้ายนะครับเซียนนาดีมาสรุป สูตรที่1นะครับพี่น้อง FC สูตรที่1ก็มี6 7 7 7 8 7 9 7นะครับก็ เขาเลขวิ่ง7นะครับพอเอาเซียนนาดีดึงสูตรที่1มานะครับ ก็คือเลข7นะครับพี่น้อง FC ครับเลข7เซียนนาดีก็มาเขียนลงเป็น7นะครับเนาะ สูตรที่2นะครับวิ่ง9นะครับเซียนนาดีก็เอาเก่ามาลงนะครับพี่น้อง FC สูตรที่3นะครับพี่น้อง FC สูตรที่3ตัดออกเบิด70 71 72 00 01 02 0 50นะครับเหลือ57คู่เดียวนะครับพี่น้อง FC กะบ่เอาให้พี่ให้น้องเฮานะครับแต่ว่าเลขวิ่งนะครับเซียนนาดีก็ดึงมาทั้ง7ทั้ง5นะครับ เลขวิ่งนะครับสูตรที่3ก็เอามาประกบกันก็มี7แล้วก็9 5นะครับพี่น้อง FC ที่บ่จับคู่ให้พี่น้องเฮานะครับบ่แม่นแก้ตัวนะครับหลังหวยออกเด้อพี่น้อง FC พี่น้อง FC ได้เข้าไปเบิ่งในคลิปก็จะเข้าใจนะครับ ก็บ่จับให้อีหลีนะครับ7กับ5นะครับเพราะว่ามันออกมาแล้วนะครับ มันก็มาออกซ้ำอีกคือเก่านะครับออกตัวเก่าตัวเดิมนะครับ เอารอบนี้นะครับพี่น้อง FC ของเซียนนาดีนะครับเลขวิ่งสำหรับเลขวิ่งนะครับก็เข้าแตะเลขวิ่ง7นะครับพี่น้อง FC ส่วนเลข3ตัวนะครับ จับให้พี่น้องเฮา795นะครับก็ ถือว่าบ่จับคู่ให้พี่น้องเฮาเนาะพี่น้อง FC ครับบ่จับคู่ให้พี่น้องเฮาก็เลยบ่ถือนะครับ เอามาตามต่อกันรอบใหม่นะครับ ตามต่อกันรอบใหม่งวดประจำวันที่เนาะครับเนาะพี่น้อง FC ครับงวดประจำวันที่10นะครับ <coughs> ครับวันพุธที่10นะครับแม่นบ่พี่น้อง FC แม่นวันพุธบ่ เอาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ครับวันพุธที่10นะครับมกราคมนะครับ ครับของเซียนนาดีนะครับพี่น้อง FC ครับเลขติดเลขเวียนรอบนี้นะครับพี่น้อง FC 5นะครับ6นะครับพี่น้อง FC 5 6 7นะครับพี่น้อง FC เอาประกบนะครับ <coughs> ประกบ4กับ8นะครับพี่น้อง FC 4กับ8นะครับ เอาจับคู่ให้พี่น้องเฮ้านะครับพี่น้อง FC 47นะครับพี่น้อง FC 47นะครับ48นะครับ เลขวิ่งเด่นนะครับจงคอยเบิ้งนะครับพี่น้อง FC เดี๋ยวเซียนอดีจับคู่ก่อนนะครับ47 48นะครับ64นะครับพี่น้อง FC 64นะครับแล้วก็54นะครับ64 54นะครับพี่น้อง FC <coughs> ครับลองนะครับพี่น้อง FC ครับเด่นให้ซี่คู่นะครับ <coughs> ลองนะครับพี่น้อง FC 58นะครับพี่น้อง FC 68นะครับ ครับสายวิ่งนะครับพี่น้อง FC วิ่งนะครับ วิ่งเอาไว้ข้างล่างเมื่อพี่น้อง FC ไว้ข้างล่างนะครับจงค่อยชัดเจนนะครับ วิ่งนะครับพี่น้อง FC ครับวิ่ง7กับ6นะครับพี่น้อง FC เอาลม เอารอบนี้บ่ได้เห็นสูตรเด้อพี่น้อง FC เอาสูตรที่มันเข้านะครับเอาสูตรที่3กับสูตรที่2นะครับ ของงวดที่แล้วนะครับ มาเฮ็ดแล้วนะครับก็ได้ออกมาลักษณะนี้นะครับพี่น้อง FC ครับวิ่ง7นะครับพี่น้อง FC เด่น7นะครับ เด่นที่7นะครับพี่น้อง FC เอาส่วนตัวล่างนะครับก็คือล่อง6นะครับพี่น้อง FC ล่อง6ครับล่อง6นะครับ เอาเด่นให้2หางนะครับพี่น้อง FC เด่นให้พี่น้องเฮา2หางนะครับ47แล้วก็64ครับพี่น้อง FC เอาแคปหน้าจอครับ แดดไล่แล้วพี่น้อง FC ครับนวลเลขใส่แดด <laughs> ครับวันพุธที่10มกราคม2567ลาวพัฒนานะครับเซียนนาดีนะครับ ชุดวินนะครับเด้อชุดวินนะครับ567ประกบกับ48นะครับ567ประกบกับ48นะครับพี่น้อง FC ครับเลขติดเลขเว้นนะครับมี5 6 7นะครับ ประกบกับ48นะครับพี่น้อง FC จับคู่นะครับ47 48 64 54นะครับรอง58กับ68ครับพี่น้อง FC วิ่ง7กับ6นะครับ ครับเน้นนะครับ7ตัวเดียวนะครับเลขวิ่งนะครับรอบนี้นะครับล่อง6นะครับเด่นๆก็คือ7นะครับพี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เซียนนาดีก็บ่มีหยังให้พี่ให้น้องเฮาคือเก่านะครับมอบตัวเลขแนวทาง ให้พี่ให้น้องเฮานะครับทางช่องก็ นำเสนอนะครับให้พี่ให้น้องเฮา เอาไว้เทียบไว้เคียงเบิ่งกับสำนักอื่นอาจารย์อื่นนะครับถ้า พี่น้อง FC กับพิจารณาเบิ่งนะครับเลขวิ่งนะครับเลขชุดประกบคู่นะครับของอาจารย์อื่นถ้าเด่นมาชนกันก็มีโอกาสได้ครับเด้อสำหรับเลขวิ่งก็เขามาคือกันนะครับของเซียนนาดีนะครับรอบที่แล้วนะครับ ครับเลขวิ่งกับเขาเลขวิ่ง7นะครับชุด เฮ็ดออกมารอบนี้นะครับบ่ได้เด้อ3ตัวนะครับพี่น้อง FC เพราะว่ามันเป็นเลข มันเด่นแห้งเบิดทุกตัวนะครับเซียนนาดีเอามาประกบกันบ่ว่าจะเป็นสูตร1สูตร2สูตร3นะครับ มันมาแห้ง5 6 7นะครับพี่น้อง FC มีให้เห็นนะครับ5 6 7ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ที่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ